What the fuck going on, Wheelers?
G T I, yeah, that shit go phone. Right or die, then my bitch to the tone tone.
สวัสดีคนกันด้วยนะครับผม สวัสดีมาด้วยนะ วันนี้นะก็มาจะมาสอนวิธีใช้งานเว็บนะครับผม ก็ในในตอนนี้ก็คือผมก็อยู่ในหน้าหลักนะฮะ
เงินอยู่ใน
ก็คือเราก็เปิด Google เข้ามานะครับผม เปิด Google มาปุ๊บนะฮะ พิมพ์ไปว่าโปรฟรีครับผม พิมพ์โปรฟรีเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็คือจะอยู่อันที่สี่ไม่สี่ก็สามไม่สามก็สองนะฮะ เข้ามาปุ๊บก็เด้งมาอยู่หน้าหลักอย่างนี้เลยนะครับผม นะฮะ เด้งมาหน้าหลักแล้วก็คือคลิปข้างหน้าหลักก็คือเป็นคลิปวิดีโอของโปรแขและอย่างนะครับผม อันนี้ก็เป็น ซี เอส จี โอ Point Blank นะฮะ พับ จี Mobile อะไรแบบนี้ อันนี้คือคลิปวิดีโอวิธีการใช้งานก็อยู่ข้างหน้าหลักหมดเลยนะครับผม นะฮะ แล้วก็ข่าวสารข้อมูลภายในเว็บสามารถดูได้ตรงซ้ายมือตรงนี้เลยนะฮะ ก็คือฝากกดอีกอย่างหนึ่งฝากกดไลค์กดคลิกเอ้ยกดถูกใจกดติดตามเพจด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดข่าวสารนะครับผม สำหรับใครที่มีปัญหาโปรนะฮะคลิกขวามือตรงนี้ครับผม แล้วก็ ทักไปเลยนะฮะว่า เราจะให้ทีมงานช่วยเหลืออะไรนะทักไปเลยนะครับผม ใครจะเข้า Discord ก็กดเข้าติดต่อแอดมินครับผม แล้วก็ตั้งชื่อใส่อีเมลอะไรให้เรียบร้อยครับผม
เงินอยู่ในแบงค์
อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ เรากดที่เมนูเข้าโปรแกรมครับ แล้วก็ทำการดูสถานะโปรนะครับ แล้วก็ดูวันที่อัปเดตของโปรด้วยนะครับผม ดูที่อัปเดตของโปรแล้วใครที่ใช้งานไม่ได้นะ
เงินอยู่ในแบงค์อย่ามาเช็คดูบอก
สวัสดีครับ
ใคร
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้
นะครับผม ก็คือดูสถานะอะไรเรียบร้อยนะ ก็คือถ้าเราจะดาวน์โหลดของ ซี เอส จี โอ อย่างนี้ดูตัวอย่างโปรแกรมก่อนนะ ดูตัวอย่างโปรแกรมอะไร แล้วก็ดูสถานะ แล้วก็ดูวันที่อัปเดตครับผม ดูอะไรเรียบร้อยแล้วนะ กดคำว่าโปรฟรีเข้าไปเลยครับ แล้วก็คลิกที่รูปภาพไปครับผม
เงินอยู่ใน
นะฮะ ก็คือโปรฟรีก็ตกอยู่ที่ราคาศูนย์บาทมาเลยนะ หนึ่งวันทุกอย่างหนึ่งวันนะครับผม โปรก็มีการตัดหรืออัปเดตทุก เที่ยงคืนของวันถัดไปนะ นะครับผม ถ้าโปรตัวไหนเป็นที่แก้ไขหรือว่าปรับปรุงหรือว่าสถานะเร็วนี้เวลากดดาวน์โหลดก็ไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผม แต่ค่าสถานะปกติสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมกระดิบไปหน้าดาวน์โหลดให้เลย นะครับผมเดี๋ยวดีไปหน้าเดิมแบบ นะครับ แล้วก็ จะมีโปร วี พี นะครับผมคลิกเข้าไปนะโปร วี พี กับเป็นราคาก็อ้างยิงจากอีกจากเว็บเว็บหนึ่งนะฮะจะเป็นไม่ใช่เว็บของผมนะครับ เป็นเว็บของมินนี่เขานะฮะก็คือจะเอาราคาอ้างยิงจากเว็บมินนี่มาเลยนะ ก็คืออย่างโปรแอสอย่างนี้นะ ก็คือเราไม่ต้องกดเลือกราคาก็ได้ อันนี้คือราคาราคานี่คือผมให้ดูคร่าวๆนะ เรากดเข้าโปรแกรมครับกดยังครับผม มันกระดีบมาหน้า ดี สาม ดี ครับผม ให้เราทำการสมัครสมาชิกสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ให้กดเข้าสู่ระบบครับผม ให้เราเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบปุ๊บนะครับผม อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ อันนี้อันนี้คลิปล่าสุดนะ คลิปล่าสุดของมินี่ อันนี้เพจก็อยู่ อันนี้คือเป็นของมินี่ทุกอย่างนะครับผม แต่ถ้าผมมีปัญหาผมจะไม่รับผิดชอบนะครับผม เราเข้ามาปุ๊บกดที่เติมเงินครับผม ทำการเติมเงินด้วยบัตรทรูมันนี่นะครับผมห้าราคา point ก็ได้ แล้วก็จะมี point ได้กำบัตรเลยนะฮะ ก็มีโบนัสแถมมาให้ด้วย เติมปุ๊บอะไรเรียบร้อยแล้วเรากดที่สินค้าครับผมเข้ามาเลยนะครับ อันนี้ อี เอฟ อี เนี่ยก็คือแบบว่ามีแค่มองนะฮะ แต่ค่า พับ จี Mobile แบบนี้ก็คือมีมองแล้วก็ล็อกนะ ก็คือเดี๋ยวผมดีกลับมาหน้าผมก่อน แค่นี้ฮะ อธิบายแค่นี้ครับผมของ ดี สาม ดี ครับผม ก็คือมันอะไรเรียบร้อยแล้วนะ มาที่หน้า
เงินอยู่ในแบงค์มาเช็คดู
โอ้ยเหนื่อยใจ นะครับผม แล้วก็เป็นเมนูช่วยเหลือนะครับผม ก็เมนูช่วยเหลือนะฮะ ก็คือ รายละเอียดตามนี้เลยครับปัญหาเรามีปัญหาอะไรตรงไหนนะครับผม ก็คือกดมาที่เมนูช่วยเหลือได้เลย ใครอยากช่วย
เงินอยู่ในแบงค์
ใครอยากช่วยเหลืออยากสนับสนุนแอดมินก็กดได้ที่รูป wallet ครับผม แล้วก็ทักเพจไปเลย นะครับเติมไอเทมโค้ดนี้ไม่ต้องใช้ เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม แล้วก็วันหมด
เงิน
วันหมดอายุนี่ก็คือเหมือนเป็นการดูสถานะโปรแกรมอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็คือ
เงินอยู่ในแบงค์
ก็คือภาพรวมก็คือ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือภาพรวมนะครับผม ก็คือแต่ถ้าใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะแจ้งว่าโปรมีปัญหานะก็คือไม่แจ้ง Discord ก็แจ้งเพจไปเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ข้างหน้านะครับผม ขอบคุณครับ